สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวพิจิก ลัคนาพิจิก แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป ประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ 2568 เราไปดูกันว่าโชคชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง แม่หมอขอเช็ค พลังงานคุณก่อนนะคะ และถ้าพลังงานนี้ตรงกับคุณ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปของคุณก็ได้ค่ะ ขอเช็คพลังงานคุณนิดนึง โอ้มา2ใบเลยนะคะ โอเคค่ะ ไม่เป็นไรงั้นแม่หมอขออีกใบหนึ่งนะคะ สี่ไม้เท้าเนี่ยคุณกำลังเริ่มต้นทำอะไรอยู่หรือเปล่าคะ เริ่มต้นทำแบบเงียบๆนะ มีความกดดันและไม่ยอมที่จะปรึกษาใครด้วย บางทีติดขัดเจอปัญหาอะไรนะคะ ก็มักจะหาทางออกด้วยตัวของคุณเอง เพราะฉะนั้นหมอมองว่าตอนนี้คุณกำลังทำอะไรเงียบๆ ไม่เปิดเผย ไม่เปิดตัว ไม่ปรึกษาใคร อาจจะเป็นไปได้ว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะปรึกษา คุณอาจจะ ต้องการความช่วยเหลือหรือใดๆก็แล้วแต่แต่ผลตอบรับนั้นน่ะอาจจะไม่ได้แบบ เป็นคำตอบที่ดีให้กับคุณ หรือการแก้ปัญหาหรือในเชิงเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะ สุดท้ายแล้วก็เหมือนกับบางทีคุณนึกภาพออกไหมว่าเวลาที่เราไปปรึกษาใครเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยอยากรับฟังคำปรึกษาของเราคือต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยมีเรื่องที่จะต้อง ไปปรึกเขาเรียกอะไรเดียมีเรื่องที่จะต้องแก้ไขให้กับตัวเองอะค่ะแก้ไขปัญหาเหมือนกับว่า เรื่องของเขาก็เยอะแล้ว แล้วบางทีเราเอาเรื่องของเราไปให้เขาฟังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีใครตั้งใจที่จะรับฟังคุณจริงๆหรือว่าแก้ปัญหาให้คุณได้จริงๆหรือเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้คุณได้จริงๆหรือบางครั้งก็บอกไปอย่างนั้นแหละ แล้วก็คุณก็อาจจะเชื่อแล้วก็ไปทำตามสุดท้ายแล้วผลก็ตอบรับก็คือ เหลวไปต่อไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอดีตที่ผ่านมาเนี่ยทำให้คุณได้รู้ว่าการที่คุณจะต้องทำอะไร ใหม่ๆหรือการเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ย ควรที่จะคิดเองแก้ปัญหาเองหาข้อมูลเองช่วยเหลือตัวเองแล้วก็แอบทำอยู่เงียบๆไม่อยากให้ใครรู้เดี๋ยวจะพอรู้แล้วเนี่ยเดี๋ยวบางทีก็จะอาจจะได้รับพลังงานแบบ toxic โอ้ยจะทำทำไมไปไม่รอดหรอกหรือบางทีก็โอ้โหอย่าไปทำเลยช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนู่นนี่นั่นก็อาจจะทำให้คุณไม่สามารถที่จะเริ่มต้นหรือไปต่อได้นะคะแต่ก็มีเรื่องที่คุณเนี่ยต้องแก้ไขหรือแบกรับแก้ปัญหาหาทางออกด้วยตัวของคุณเองแม่หมอมองว่าพลังงานของคุณในช่วงนี้หนัก หน่วงอยู่พอสมควรแต่ก็ยังดีกว่านะคะที่คุณอาจจะต้องไปปรึกษาหารือกับคนอื่น นะในช่วงนี้นะคะอ่ะแล้วก็มีอะไรอีกคะ5เหรียญ อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าการลงทุนหรือการเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างเนี่ยอาจจะมีเรื่องของ ติดขัดในเรื่องของการเงินด้วยบางทีลงทุนไปเนี่ยไม่พอเอ๊ะติดขัดทำไมช่วงนี้มีแต่ปัญหาอุปสรรคเนาะอะไรอย่างเงี้ยไอเดียความคิดสร้างสรรค์ดีไหม แม่หมอก็เชื่อว่าคุณน่ะอาจจะมีไอเดียที่ดีมีอะไรที่ดีแล้วก็การเริ่มต้นบนพื้นฐานเนี่ยดีแล้วนะสี่ไม้เท้าเนี่ยคือมีสี่มุมละมั่นคงละดีแล้วล่ะแต่บางทีการไปต่อเนี่ยบางทีมันอาจจะเจอกับในเรื่องของการเงินการทองที่ยังไม่พร้อมนะบางทีเนี่ยโอ้โหควักจนหมดกระเป๋าก็ยังไม่เห็น ว่ามันจะแบบเฮ้ยประสบความสำเร็จหรือว่า เต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ Page of Cup แต่คุณเป็นคนที่มีกำลังใจดีนะสมมุติว่า เริ่มต้นทำอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ทำแบบเงียบๆด้วยแล้วก็ปัญหาอุปสรรคต่างๆก็ไม่ให้ใครมารับรู้ด้วยการเงินการทองก็ไม่ให้ใครรู้ถ้าสมมติว่าสิ่งที่คุณเนี่ยกำลังเริ่มต้นอยู่เนี่ยยังไปต่อไม่ได้คือมันจริงๆมันไปต่อได้นะแต่มันอาจจะช้าหน่อยซึ่งแม่หมอก็เชื่อว่าตัวของคุณเองเนี่ยมีสติกับธุรกิจนี้มีสติกับโปรเจกต์นี้นั่นหมายความว่าคุณอาจจะวางมือก่อนเป็นบางช่วงอาจจะเป็นบางช่วงที่คุณจะต้องไปเรียนรู้ไปทำความเข้าใจหาทุนเพิ่มหารายได้เสริมเพิ่มเข้ามาหรือบางทีเนี่ยอะไรที่มันติดขัดก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเฮ้ยอันนี้มันไปต่อไม่ได้มันติดตรงเนี้ยลองไป search หาข้อมูลดูซิว่ามันจะไปต่อแบบไหนอะไรแบบนี้ค่ะเหมือนกับบางทีเนี่ยคุณสมมติว่าคุณเริ่มต้นที่จะ เปลี่ยนแผนในเรื่องของการทำงานใช่ไหมคะอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวหรืออยากจะทำอะไรที่แบบ แบบเป็นตัวเองอะเช่นสมมติว่าคุณอาจจะไปทำเกี่ยวกับในเรื่องของการ generate ภาพหรือAI อะไรอย่างเงี้ยคือคุณจะเริ่มต้นยังไงสมมติว่าคุณเริ่มต้นไปแล้วคุณ generate ภาพเป็นละสมมติว่าคุณอาจจะสร้างภาพจาก ChatGPT อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ step ต่อไปเอ้ยต้องทำเป็นวิดีโอ step ต่อไปอาจจะต้องใส่เสียงยังไงอะไรยังไงอาจจะต้องมี แอปอะไรที่ไม่เสียเงินแอปไหนฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเฮ้ยถ้าแอปนี้ต้องเสียเงินเยอะเลยนะบางทีอาจจะติดขัดทางด้านการเงินอันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะคะซึ่งคุณสามารถไปจำลองกับสถานการณ์ของคุณได้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องหาว่าเฮ้ยแอปไหนฟรีแอปไหนใช้ดีไม่เสียตังค์หรือประหยัดที่สุดเพื่อที่จะไปต่อกับอะไรบางอย่างที่คุณกำลังเริ่มทำอยู่ในตอนนี้อะทีนี้ถ้าใครพลังงานตรงนะคะไปดูกันนะคะว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ย ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีการเติบโตในสิ่งที่คุณทำไหมเจริญรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าไหม ลองไปดูกันนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง Six of Cups อ่ะขอเปิดต่ออีกสักนิดนึงอุ้ย The Magician เลิศนะ เลิศนะ Temperance เฮ้ยไพ่ดีทั้งนั้นเลย Two of Cups นะคะ แล้วก็จะเป็นไพ่ The Wheel of Fortune คุณเชื่อไหม จากจุดเล็กๆเนี่ย จากจุดเล็กๆเนี่ย มันจะพาคุณไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ ความมั่นคงในชีวิตมากๆเลยนะคะ ไพ่ Six of Cups เนี่ยเป็นไพ่ที่แม่หมอเชื่อนะคะว่า ถ้าคุณนึกดีๆนะคะ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีใครหวังดีปรารถนาดีและเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้คุณนะ คุณอาจจะมองข้ามเขาคนนั้นไปก็ได้ เขาคนนั้น อาจจะเป็นเพื่อนเก่าเลย หรืออาจจะเป็นแฟนเก่าก็ได้นะ เป็นแฟนเก่าที่เคยเลิกลากันไป อะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาอาจจะยังไม่ได้มีคนใหม่ก็ได้นะ เขาอาจจะรอให้คุณเนี่ยนะคะกลับไปงอนง้อหรือกลับไป เริ่มต้นใหม่เขาก็ได้ หรืออะไรก็แล้วแต่ energy คืออดีตของคุณอะหรือบางทีก็อาจจะเป็นความรู้เก่าๆ ความรู้เดิมๆของคุณเนี่ย สามารถที่จะนำมาใช้ต่อยอดจากการทำงานนี้ได้นะ หมอเห็นในเรื่องของ The Magician คือจริงๆเนี่ย ถ้าที่หมอยกตัวอย่างไปว่าเอ้ยบางอย่างบางครั้งมันต้องใช้เงิน แต่พอมาเปิดไพ่ตรงนี้แล้ว อาจจะไม่ต้องใช้เงินก็ได้นะ แต่ใช้ปัญญาแทน สติปัญญาไหวพริบ การเล่นแร่แปรธาตุ ลองดูดีๆ ช่วยได้ อาจจะไม่ต้องเสียเงินเพิ่มด้วยซ้ำไปนะ ตรงจุดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอบอกเลยนะคะว่า ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆ ไปสู่จุดที่มั่นคงที่สุด คุณจะได้เจอเคล็ดลับ หรือคุณจะได้เจอ เหมือนกับ คำตอบอะไรบางอย่างว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้แบบนี้นี่เอง โอ้ มันเล่นแร่แปรธาตุแบบ อุ้ย มันเอาอันนี้ไปโยงอันนี้ เอาอันนี้ไปโยงแอปนี้ อันนี้ไปทำอันนี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลายเป็นว่าอาจจะต้องใช้หลายๆแอปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มารวมกันมาอะไรกัน แล้วมันก็เป็นเกิดเป็นภาพที่คุณไม่ต้องเสียตังค์อ่ะ คืออันนี้แม่หมอยกตัวอย่างในเรื่องของการทำอะไรบางอย่างแบบนี้ แต่สำหรับตัวของคุณเอง คุณอาจจะทำในเรื่องอื่นๆ ซึ่งมันมีหนทางที่คุณอาจจะไม่ต้องเสียเงินเลย ด้วยการเล่นแร่แปรธาตุของคุณ มันมีวิถีทางนะคะ คุณลองคิดดูดีๆ เนี่ยไพ่ The Magician ไพ่ Temperance เนี่ยมันการเปลี่ยนถ่ายทางนู้นที เอาอันนี้ไปจับอันนั้น เอาอันนั้นไปวางตรงนี้ เอาอันนี้มาใส่ตรงนี้ จนมันแบบเข้าที่เข้าทาง จนมันเป็นผลงานที่แบบว่า อุ้ยมันไปต่อได้ มันเป็นแบบนี้นี่เอง ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ มันมาแบบเขาเรียกว่าหาจุดสมดุลเจอว่ามันจะต้องเปลี่ยนแปลงยังไง ทำยังไง เฮ้ย มันเลิศนะ ชาวพิจิกคือมันเลิศนะ และอย่างหนึ่งเนี่ย การทำงานของคุณเนี่ยแม่หมอมองว่าคุณจะเจอ เพื่อนที่แบบ รู้ใจคุณ บางทีคุณโสดเนี่ยอาจจะได้เจอความรักจากงานนี้ก็ได้ เช่นคุณไปเสาะหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต นู่นนี่นั่นไปเจอโค้ชไปเจอคนที่ทำงานในสายเดียวกับคุณ แล้วคุณไปขอคำปรึกษาไปถามนู่นถามนี่ใน ใต้คอมเมนต์อะไรแบบนี้ค่ะ ก็อาจจะได้เจอกับคนที่แบบให้คำปรึกษาแล้วก็กลายเป็นพัฒนาความสัมพันธ์ เป็นคนที่รู้ใจ แล้วคุณก็อาจจะได้ความรู้จากตรงนี้มาแบบฟรีๆ โดยที่คุณไม่ต้องเสียตังค์แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้ว คุณอาจจะได้ไปเจอกับมิตรภาพที่ดี คนที่แบบว่าเอ้ยไปในทางเดียวกัน คุยกันถูกคอ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน เพราะจริงๆคุณก็มีดีอยู่ในตัว ก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนในสิ่งที่คุณไม่รู้ เขาอาจจะไม่รู้ในสิ่งที่คุณรู้ คุณอาจจะไม่รู้ในสิ่งที่เขารู้ ก็มาแลกเปลี่ยนกัน แต่ไพ่ The Wheel of Fortune เนี่ย มันเป็นการแบบเหมือนตัดภาพไปนะ ตัดภาพยังไงรู้ไหมคะ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ จากการ แสวงหาความรู้ จากการเล่นแร่แปรธาตุของคุณหรือได้พบเจอกับมิตรภาพที่ดีเนี่ย การเปลี่ยนแปลงก็คือสิ่งนี้มันคือความมั่นคง คุณจะมีทุกอย่างได้จากการเริ่มต้นใหม่ สี่ไม้เท้า อะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังซุ่มอะ ที่คุณกำลังซุ่มหาความรู้ ที่คุณกำลังซุ่มทำอยู่ในตอนเนี้ย ถึงจะติดขัดอะไรบ้าง แต่มันส่งผลลัพธ์แบบว่าคุณอาจจะมีบ้าน มีรถ นี่คืองานที่มั่นคง เงินที่หลั่งไหลเข้ามา กลายเป็นแบบพลิกผันชีวิต พลิกผันโชคชะตาตัวเองเนี่ยไปในแบบที่คุณอาจจะไม่คาดคิดก็ได้ แม่หมอก็หมายถึงในอนาคตนะคะ มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคม แต่จุดเริ่มต้นของคุณเนี่ยมันมีจุดเปลี่ยนที่จะทำให้อนาคตของคุณเนี่ยเกิดความมั่นคงในโชคชะตาที่แบบโอ้โหเปลี่ยนไปเลยนะคะ เช่นนั้นเลยค่ะ ทีนี้ ไปดูต่อนะคะ อยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมคะ ในเดือน กรกฎาคมค่ะ มีอะไรที่ไพ่อยากบอกเพิ่มเติมคะ คุณได้ไพ่อัศวินถือถ้วย แม่หมอมองเป็นในเรื่องของความสุข การเดินทาง การได้ไปพบ สังคมใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ ที่ทำให้คุณมีความสุข เพลิดเพลิน สำราญนะคะ ไปตรงไหนก็มีความสุขไปหมดเลย เพราะอะไร เพราะว่าพอมันเกิดผลสำเร็จนะคะ ในชีวิตเนี่ยมันก็จะเกิดความสุข การเงินการทองก็จะดีขึ้น การเดินทาง การทำให้ชีวิตเหมือนผิวปาก สบายกายสบายใจไปท่องเที่ยวไปอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในแบบที่คุณสามารถที่จะไปพักผ่อนได้ ไปรีแลกซ์อะไรแบบนี้ค่ะ นะ เป็นการเดินทางแบบอาจจะเป็นเดินทางใกล้ๆภายในประเทศหรือใกล้ๆสถานที่ที่คุณพักอาศัย แล้วก็เป็นสถานที่ที่คุณรู้สึกว่าไปแล้วรู้สึกสงบสุข รู้สึกมีความสุขนะ นี่ไง เห็นไหมคะ ว่าได้ไพ่เดอะซัน เพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยเป็นเดือนที่คุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ มันสดใสมาก โชคดีหลายๆเรื่องเลยนะ ติดขัดในด้านการเงิน ก็จะโชคดี เงินทองไหลมาเทมา ติดหนี้ติดสินคุณก็จะมีเงินมาใช้หนี้ใช้สินนะคะ คิดอะไรไม่ออก แบกรับอะไรหนักๆ คุณก็จะ สมองโล่งหาทางออกได้เป็นอย่างดีนะคะ เกิดเรื่องโชคดีหลายๆเรื่อง หรือในเรื่องของคนรักคู่ครองเนาะ ก็จะได้เจอเนื้อคู่ ได้เจอมิตรภาพ โอ้ มีแต่เรื่องที่ทำให้คุณยิ้มได้ โชคดีทุกเรื่องเลย แล้วแต่คุณปรารถนาเลยนะ ความโชคดีเนี้ย บอกได้เลยว่าคุณทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เพราะคุณไม่ใช่คนที่ยอมแพ้ ไพ่เดอะซันเนี่ยขึ้นมาการันตีเลยนะคะ มันเหมือนกับว่าชาวพิจิกคุณเชื่อไหม คุณจะได้เจอแหล่งที่เป็นทรัพย์อะ เหมือนกับคุณไปขุดอะไรเจออะ ตาน้ำ คุณไปขุดบ่อทอง คุณไปขุดบ่อเงิน แล้วมันพุ่งทะลุออกมา คุณไปเจอขุมทรัพย์ อย่างนี้ดีกว่า คุณไปเจอขุมทรัพย์แบบไม่คาดคิด คือจริงๆเนี่ยในเรื่องของความเพียรพยายามของคุณในเรื่องของการเล่นแร่แปรธาตุในหามาพยายามหาพยายามดูตรงนั้นดูตรงนี้นู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะคะ จู่ๆคุณก็ไปเจอกับขุมทรัพย์อะ เหมือนเอาจอบไปขุดอะไรสักอย่างนึงแล้วไปเจอแบบอุ้ยตายแล้วไปเจอแบบ ขุมทรัพย์ที่ซ่อนเอาไว้ใต้ดินอย่างเงี้ยพอเปิดออกมาปุ๊บขุดปุ๊บเงินทองพุ่งทะลุออกมาแบบเนี้ยอันนี้เป็นการเปรียบเปรยนะซึ่งแม่หมอมองว่าโชคของคุณอะดวงของคุณเนี่ยกำลังที่จะไปเจอแหล่งนะเช่นบ่อน้ำมันอย่างเงี้ยนึกว่าไหมบ่อน้ำมันบ่อทองบ่อแร่ธาตุที่จะสร้างเงินสร้างทองสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับคุณแบบที่คุณไม่คาดคิดนะ The Sun นะ อันนี้ไพ่ The Tower นะแต่ Tower ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือมันกระจายในเรื่องคุณเห็นไหมว่ามันคือเพชรอัญมณีแบบทองอะไรก็แล้วแต่เหรียญเงินความมั่งคั่งความร่ำรวย นั่นแหละค่ะบ่อสมบัติที่คุณคาดไม่ถึง แล้วคุณรวยไหมเหมือนกับตกบ่อสมบัติอะแล้วต้องเก็บเป็นความลับด้วยนะห้ามบอกใครนะนะคะ <laughs> เลิศนะ ในเรื่องของห้าไม้เท้านะคะที่แม่หมอบอกไปแล้วว่าถ้าคุณเจอ อะไรที่มันดีๆในชีวิตอะ เจอแหล่งทรัพย์สินเจอสมบัติเก่าเจออะไรก็แล้วแต่คุณต้องเก็บเป็นความลับ ถ้ามีคนรู้ว่าคุณรวยนะคุณโชคดีคุณถูกรางวัลที่1อะสมมตินะไพ่ The Wheel of Fortune ขึ้นมา The Sun ขึ้นมาอย่างเงี้ยคุณถูกรางวัลที่1แบบไม่คาดคิดหรือคุณถูกรางวัลใหญ่ อาจจะเป็นรางวัลที่2ก็ได้แต่คุณซื้อสักประมาณกี่ใบอะ10-20 ใบอย่างเงี้ยคุณก็ได้โชคใหญ่เหมือนกันนะคะ มันจะวุ่นวายนะถ้ามีคนรู้นะอะคนที่แบบ เหมือนกับอาจจะเคยให้คำปรึกษาคุณแต่ก็ไม่เคยจริงใจปัดๆไปอย่างนั้นแหละอะเขาอาจจะมาทวงบุญคุณก็เอ้ยตอนนั้นน่ะ เขาอาจจะมาแบบสวมรอยแบบเนี้ยเนี่ยเขาเคยให้คำปรึกษาคุณไปนะโอ้มันได้ผลใช่ไหมต้องมีค่าตอบแทนนะอะไรแบบเนี้ยประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นคุณต้องเก็บเป็นความลับแล้วคุณจะต้องรู้ว่าการที่คุณโชคดีแบบเนี้ยมาจากใครมันมีนะคะมันมีมิตรภาพดีๆเข้ามาคุณจะต้องรู้ว่าอ๋อการที่คุณโชคดีเนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่คุณมาเจอคนเนี้ย แล้วมันก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะและไพ่ 9 ดาบนะคะไพ่9ดาบมากับไพ่5ไม้เท้าแม่หมอมองว่า คุณต้องเก็บความลับให้อยู่จริงๆนะเพราะถ้าคุณเก็บความลับไม่อยู่เนี่ยคุณจะเครียดแล้วคุณจะปวดหัวจะมีคนเนี่ยนำความยุ่งยากลำบากใจมาให้คุณเขาจะสนใจความสำเร็จของคุณมากๆเขาจะอยากรู้เขาจะอยากเห็นคุณทำอย่างไรอะไรอย่างไงแต่ถ้าคุณพิจารณาแล้วว่าคุณอยากจะให้ความโชคดีนี้ส่งต่อความโชคดีนี้หรือแบบว่า บอกเขาเธออะไรแบบนี้ค่ะคุณก็ต้องเลือกคุณก็ต้องจัดสรรคุณก็ต้องคัดคนเข้ามาไม่ใช่ทุกคนนะคะที่เขาจะเข้ามาหวังผลประโยชน์กับคุณเขาจะมาทำให้คุณปวดหัวด้วยถ้าสมมติว่าคุณสอนเขาไปหรือบอกความลับหรือบอกเคล็ดลับเขาไปแล้วถ้าเขาไปทำไม่ได้เหมือนอย่างคุณอ่ะเขาก็จะกลับมาโทษคุณนั่นแหละเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมีวิธีป้องกันตัวเองด้วยนะคะว่าการบอกอะไรต่างๆเคล็ดลับต่างๆอะไรแบบนี้ผลลัพธ์เนี่ยคุณต้องเข้าใจนะว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้น ผลลัพธ์เนี้ยกับ ความสำเร็จเนี้ยกับทุกๆคนที่เหมือนกันกับคุณ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการส่งต่อพลังงานดีๆนี้ด้วยนะคะส่งต่อได้ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าเขาไม่สำเร็จเขาจะมาโวยวายกับคุณเขาจะมาแบบว่าไม่เห็นได้ผลเหมือนอย่างคุณเลยเนี่ยคุณจะปวดหัวไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณต้องพิจารณาค่ะแม่หมอขอดูเรื่อง สุขภาพนิดนึงนะคะสุขภาพเป็นไงคะสุขภาพ ชาวพิจิก ขอดูในเรื่องสุขภาพนิดนึงนะ The Lover ราชาถือไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า ก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะแต่สำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยระมัดระวังระบบสืบพันธุ์ระมัดระวังในเรื่องของมดลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภายในอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแลดีๆนะคะก็บำรุงนิดนึงมีอะไรที่รู้สึกว่ามัน เจ็บปวดหรืออะไรที่รู้สึกว่าผิดปกติก็รีบไปหาหมอนะ แต่โดยทั่วไปก็ไม่ได้มีอะไรที่ร้ายแรงรุนแรงอะไรนะคะก็อาจจะถ้าใครที่นั่งนานๆนะคะใครที่นั่งนานๆเนี่ยออกมายืดเส้นยืดสายออกมาเดินมาออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างก็ถือว่าดีนะคะก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะนะคะชาวพิจิก ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะรายละเอียดแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปแล้วส่วนใครที่เอาแม่หมอขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะใครที่ชื่นชอบพลังงานความหอม ช่องของแม่หมอตอนนี้เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ความหอมนะคะทั้งหมด19กลิ่นมีทั้งของคุณผู้ชายของคุณผู้หญิง คัดสรรมาเป็นอย่างดีนะคะ กลิ่นไหนที่นิยมที่สุดกลิ่นไหนที่หอมที่สุดแล้วก็ราคาคุณจับต้องได้เป็นน้ำหอมที่มีคุณภาพบอกได้เลยนะคะว่าความหอมระดับพรีเมียมแล้วก็มีกลิ่นแบบ ไทยๆด้วยนะคะกลิ่นมะลินะคะกลิ่นชาเขียวชาขาวดอกปีบนะคะดอกปีบหอมหอมนะคะ FC ของแม่หมอจัดไปหอมมากลีลาวดีมีกลิ่นดอกบัวไม้กฤษณา นะคะ แล้วก็มีกลิ่นชาขาวด้วยอะ ทั้งหมดเนี้ยราคาคุณจับต้องได้ และเป็นน้ำหอมที่มีคุณภาพ คุณสามารถใช้เป็นน้ำหอมประจำตัวได้เลยหอมๆนะคะ แล้วก็คุณจะฉีดห้องพระหิ้งพระบูชาพระ หรือฉีดห้องเวลาคุณนั่งสมาธิทำสมาธิอะไรแบบนี้คุณก็จะรู้สึกผ่อนคลายโดยเฉพาะกลิ่นมะลินะคะ หรือกลิ่นลีลาวดี กลิ่น ดอกปีบนะคะ หรือจะเป็นกลิ่นเนี่ยไม้กฤษณานะคะ หรืออาจจะเป็นกลิ่นดอกบัวหรือชาขาวพวกนี้ค่ะ เวลาที่ฉีดห้องนะคุณจะรู้สึกสงบนะ รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ความหอมเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวซึ่งเป็นความหอมที่ไม่ซ้ำใครนะคะ มีคุณภาพแน่นอนค่ะ แม่หมอแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ ช่องทางการติดต่อค่ะ